เรื่องราวที่สอดแทรกการใช้ชีวิตแบบสมถะ รู้ทันความคิดเหนือคนทั่วไป ปลูกฝังให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ บทที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เดิมทีคุณท่านซ่งก็อดใจรอยาอายุวัฒนะนี้แทบไม่ไหวแล้ว ตอนที่เอามาให้ในมือ แทบจะอดใจรอไม่ไหวที่จะกินมันเข้าไปทันที อย่างไรก็ตาม เขาก็เคยเห็นอาการของซื่อเทียนฉี หลังจากที่กินยาเข้าไปแล้ว รู้ว่ายาอายุวัฒนะมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุด ดังนั้น เอามาไว้ในมือแล้วก็ยังไม่วางใจ กลัวว่าจะเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้น มีเพียงแค่กินเข้าไปเท่านั้น ถึงจะมีความสบายใจที่แท้จริง ในเมื่อเย่เฉินก็พูดแล้ว คุณท่านส่งก็รีบตกปากรับคำทันที พูดอย่างซาบซึ้งว่า อาจารย์เย่ งั้นผมจะกินเดี๋ยวนี้เลยนะครับ พูดจบ คุณท่านส่งก็ถือยาอายุวัฒนะในมือด้วยความระมัดระวัง ใส่เข้าไปในปากด้วยความซาบซึ้งอย่างมาก กลืนเข้าไปในช่องท้อง เมื่อกลืนเข้าไปแล้ว คุณท่านส่งก็รู้สึกว่า เม็ดยากลายเป็นกระแสความร้อนไหลเข้าสู่แขนขาและเส้นเลือดของเขา เหมือนย้อนเวลากลับไปสมัยวัยรุ่นยังไงอย่างนั้น ทุกเซลล์ร่างกายเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา เหมือนกับซื่อเทียนฉี คุณท่านทรงได้รับการบำรุงของมีพลังไปทั่วร่างกายแล้ว ทั้งร่างกายเปล่งประกายด้วยความอ่อนเยาว์ที่ไม่ได้เจอเป็นเวลานาน เขาถึงขั้นประหลาดใจที่ได้เจอ บาดแผลภายในและโรคเก่าที่อยู่กับตัวเองมาเป็นเวลาหลายปีก็ค่อยๆจางไป ริ้วรอยบนผิวหนังของใบหน้าก็ตื่นขึ้นมาไม่น้อย กระชับขึ้นเยอะเลย รู้สึกคันศีรษะไปชั่วขณะหนึ่ง เหมือนว่ากำลังมีเส้นผมใหม่งอกขึ้นมา ในสายตาของผู้คนในเวลานี้ การเปลี่ยนแปลงของคุณท่านทรงน่าอัศจรรย์มากอย่างไม่อาจเปรียบเทียบเทียมได้ ร่างกายเดิมที่กระง่อนกระแง่นของคุณท่านทรง เปลี่ยนเป็นตรงทื่อขึ้นแล้ว ผมที่ขาวทั้งหัวก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำ แม้ว่าจะไม่ได้ดำทั้งหัว แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนเป็นสีดำแล้ว เส้นริ้วรอยบนใบหน้าก็จางลงจนมองเห็นด้วยตาเปล่า เลือดเนื้อและจิตวิญญาณล้วนแตกต่างจากเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิง ถ้าหากพูดว่าเมื่อก่อนคุณท่านทรงดูแล้วอายุราวๆแปดสิบกว่าปี ชายชราที่กำลังจะเข้าโลง งั้นเมื่อดูตอนนี้แล้วอย่างมากก็อายุประมาณหกสิบกว่าปี อีกอย่างเลือดเนื้อและจิตวิญญาณของคุณท่านทรงก็เปลี่ยนเป็นดีมาก ความกระปี้กระเป๋าที่ในตามีเงาร่างของคนวัยกลางคนอย่างไม่คาดคิด เดิมทีคนเหล่านี้ดูถูกเหยียดหยามยาอายุวัฒนะ ตอนนี้ในเวลานี้ก็ถูกคุณท่านส่งทำให้ตกตะลึงไปเลย ใครก็ไม่เคยเห็นฉากที่น่าอัศจรรย์ขนาดนี้ แม้แต่ช่วงวันทิ้งก็ยังตกตะลึงกับภาพนี้เลย ชายชราที่ก็งอนกระแง่นก่อนหน้านี้ ตอนนี้เขากลับกลายเป็นชายวัยกลางคนที่มีผมขาวสลับผมดำ นี่ทำให้ช่วงวันถิงคิดถึงเมื่อสิบกว่าปีก่อน เมื่อตอนที่พ่อแม่เขาเสียชีวิต ชายชราคนนั้นที่โอบกอดตัวเองไว้ในอ้อมแขน บอกตัวเองว่าไม่ต้องกลัวยังมีเขาอยู่ คุณปู่ในตอนนั้นอายุหกสิบกว่าปี ดูแล้วเหมือนกับตอนนี้เลย และพูดได้ว่านาฬิกาชีวิตของคุณปู่ เพราะยาอายุวัฒนะเม็ดนี้ ถึงได้เกิดการไหลย้อนกลับได้ อายุไขของเขาเกรงว่าจะยืดยาวไปกว่าสิบปี นี่หมายความว่าคุณปู่จะมีอายุยาวถึงหนึ่งร้อยปีใช่ไหม ช่วงวันถิงลั่งน้ำตาแห่งความดีใจออกมา ญาติคนอื่นๆของตระกูลซ่ง ล้วนแต่ไม่ได้สนใจตัวเองจริงๆสักหน่อย หลังจากที่พ่อเสียชีวิตไป เบื้องหน้าของเขาแสดงถึงความโศกเศร้า แต่ในใจกลับยินดีปรีดา ฉลองให้กับคนที่แย่งชิงมรดกกับพวกเขา ลดน้อยลงไปแล้วหนึ่งคน ดังนั้นญาติที่เหลือเพียงคนเดียวของเธอบนโลกนี้ก็คือคุณท่านซ่ง แน่นอนว่าเธอหวังว่าคุณท่านซ่งจะมีชีวิตที่ยืนยาว ตอนแรกที่คุณท่านซ่งเป็นโรคร้ายมาทั้งหมด เคยพูดกับเธอว่าสิ่งที่เสียใจมากที่สุดคือไม่ได้เห็นเธอแต่งงาน คุณท่านพูดว่าคุณพ่อของวันถิงเสียชีวิตตั้งแต่เด็กๆ เป็นเด็กคนหนึ่งที่เขาห่วงใยมากที่สุด และเป็นเด็กที่เขาชอบมากที่สุด แน่นอนว่าเขายังเป็นเด็กที่ปฏิบัติต่อเขาอย่างจริงใจและกตัญญูที่สุด ดังนั้นเขาจึงกลัวว่าจู่ๆตัวเองจะตายไปอย่างกระทันหัน และช่วงวันทิ้งก็ยังไม่ได้แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา ถ้าเป็นแบบนั้นช่วงวันทิ้งก็กลายเป็นคนที่โดดเดี่ยวและลำบากยากแค้น คุณท่านทรงหวังว่าจะได้เห็นเธอแต่งงาน และแต่งงานกับผู้ชายที่รักเธอ และเธอก็รักเขา มีความน่าเชื่อถือ มั่นคง และสามารถดูแลและปกป้องเธอได้ ขอเพียงขนาดนี้ ตัวเองก็จะตายไปอย่างหมดห่วง แต่ตอนนี้ชงวันทิ้งรู้ คุณปู่ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้เห็นตัวเองแต่งงานอีกต่อไป อย่างน้อยเขาก็มีอายุขัยยืดยาวไปอีกสิบกว่าปี ไม่เพียงได้เห็นตัวเองแต่งงานถึงขั้นที่ว่าได้เห็นตัวเองมีลูกด้วย ได้เพลิดเพลินไปกับครอบครัวทั้งสี่ช่วงอายุคนอย่างมีความสุข เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ เธอก็อดไม่ได้ที่จะมองไปยังเย่เฉิน บทที่ ห้ ร้อยเจ็ดสิบสอง ถ้าหากจะแต่งงานมีลูก เธอยอมแต่งงานกับเย่เฉินเพียงคนเดียว แต่ว่าเย่เฉินจะรักเธอหรือเปล่า เย่เฉินจะยอมทิ้งการแต่งงานที่ไม่สมกับชื่อเสียงในตอนนี้ของเขาแล้วมาอยู่กับตัวเองไหม เมื่อคิดถึงเรื่องเหล่านี้ ในใจของช่งวันถิงก็ค่อนข้างเป็นกังวล และในเวลานี้คนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์เกิดความโกลาหลขึ้นแล้ว พวกเขาเห็นด้วยตาตัวเองถึงการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณท่านซ่ง ทุกคนต่างก็ตื่นเต้นราวกับว่าเห็นพระเจ้าแล้ว นี่เป็นไปไม่ได้ ทำไมจู่ๆท่านซ่งถึงได้ดูเด็กลงมากขนาดนี้ คุณพระช่วย นี่เป็นประสิทธิภาพของยาอายุวัฒนะจริงเหรอ แค่เม็ดเดียว เด็กลงสิบกว่าปีเลย มันเป็นยาวิเศษชัดๆ อาจารย์เย่แท้ที่จริงก็เป็นมังกรตัวจริงบนโลกมนุษย์ ฉันอยากจะได้ยาอายุวัฒนะนี้ เอ๊ะ ฉันก็ต้องการ แม้ว่าราคาสิบล้านฉันก็ยอมซื้อ สิบล้าน คุณหลอกกันใช่ไหม ร้อยล้านฉันก็ซื้อ แม่ง ถ้าอาจารย์เย่ขายยาจริงๆแล้วก็ ฉันให้สองร้อยล้านเลย คนในเหตุการณ์ต่างก็อุทานด้วยความตื่นตะลึงอย่างท่วมท้น ถ้าหากไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง ใครจะกล้าเชื่อ บนโลกใบนี้จะมีเรื่องที่คนแก่กลับกลายเป็นคนหนุ่ม เรื่องแบบนี้ที่เห็นได้เฉพาะในทีวีเท่านั้น จู่ๆก็มาปรากฏให้เห็นต่อหน้าในตอนนี้ คนในเหตุการณ์ล้วนแต่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่ก็ยี่สิบห้าสิบปีแล้ว และมีอายุมากกว่านั้น คนในวัยนี้รู้สึกถึงความโหดร้ายและความเจ็บปวดของเวลาที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วตั้งนาน ผู้ชายที่อายุห้าหกสิบปี ริ้วรอยได้คืบคลานมาบนแก้มตั้งนานแล้ว สมรรถภาพทางกายแย่กว่าตอนวัยรุ่นมาก เมื่อยเอวปวดหลัง กล้ามเนื้อเอวเสื่อม ล้วนแต่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนผมร่วง อ้วน ตื่นกลางดึก และการหดตัวอย่างรวดเร็วในความสามารถด้านนั้น ก็เป็นความเจ็บปวดที่ไม่สามารถบรรยายได้ของชายวัยกลางคน จะมีผู้ชายอายุห้าหกสิบปีคนไหนบ้างที่ไม่คิดถึงความสุขในช่วงเวลาวัยรุ่นหนุ่มสาวของตัวเอง เพียงแต่เสียดายผู้ชายส่วนใหญ่ เมื่อวัยรุ่นล้วนแต่มีความแข็งแรงทางด้านร่างกาย แต่ไม่มีกำลังทรัพย์ แต่อายุมากแล้วก็กลายเป็นว่ามีกำลังทรัพย์กับว่าไม่มีกำลังกาย คิดถึงกำลังทรัพย์และความแข็งแกร่งของร่างกาย มีกำลังวังชาร่วมด้วย นอกจากทายาทรุ่นที่สองอย่างอู่ตงไห่แล้ว จะมีใครหน้าไหนที่มีโอกาสเช่นนี้ ช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยเพศตรงข้ามของคนส่วนใหญ่ กับไม่มีเพศตรงข้ามเหลียวมอง อายุเยอะแล้วธุรกิจประสบความสำเร็จแล้ว หนุ่มสาววัยรุ่นต่างก็รายล้อมกันเข้ามา ใจสู้แต่แรงไม่ยอมเป็นใจ ผู้ชายวัยกลางคนอย่างนี้ไม่ได้คาดหวังที่จะสามารถสัมผัสความอัศจรรย์ที่มีทั้งกำลังทรัพย์และกำลังกายสองอย่างอยู่ร่วมกัน ทำได้เพียงเพ้อฝันว่าเกิดชาติภพหน้าถึงจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ดังนั้นเมื่อเขาได้เห็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับคุณท่านซ่งต่อหน้าต่อตา ในใจของแต่ละคนต่างก็รอคอยอย่างกันรุ่มร้อนอย่างไม่อาจเทียบเทียมได้ แม้แต่อู่ตงไห่ที่เป็นทายาทรุ่นที่สองตั้งแต่เด็ก ในตอนนี้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของคุณท่านซ่ง ในใจก็ปรารถนาอย่างไม่อาจจะเทียบได้ เขาผ่านประสบการณ์ช่วงวัยรุ่นที่มีกำลังทรัพย์ กำลังกาย กำลังวังชา เขาในเวลานั้นเป็นเพย์บอยที่มีสาวๆ วิ่งไล่ตามกันอย่างนับไม่ถ้วน ก็คือผู้ชายที่รายล้อมไปด้วยผู้หญิง แต่สามารถรักษาหัวใจของตัวเองไว้ได้โดยไม่ได้รับอิทธิพลอะไรจากสาวๆเหล่านั้น มันช่างสง่างามอย่างมากเลยจริงๆ ไม่ได้ด้อยไปกว่าคุณหวังสามีแห่งชาติในตอนนี้เลยสักนิด แต่ว่านั่นก็เป็นเพียงประวัติที่รุ่งโรจน์ของอู่ตงไห่เท่านั้น เมื่อก่อนเวลามีเซ็กยิงน้ำออกไปได้ไกล ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ยิงได้ไกลสุดก็แค่หัวรองเท้าของตัวเอง ยิ่งเป็นแบบนี้เขายิ่งคิดถึงช่วงวัยรุ่นที่มีวีรกรรมที่กล้าหาญนั่น ปลดปล่อยได้อย่างเต็มที่ไม่มีข้อจำกัดใดๆ ดังนั้นในเวลานี้เขามองไปยังเย่เฉิน ความโกรธแค้นก่อนหน้านี้ก็หายไปแล้ว และสิ่งที่มาทดแทนก็คือความปรารถนาและความคาดหวังที่แรงกล้า ดังนั้นเขาเดินไปหาเย่เฉินอย่างไม่ได้ตั้งใจ สองมือกำหมัดโค้งคำนับเล็กน้อย โพงพูดออกไปด้วยความเคารพ อาจารย์เย่ไม่ทราบว่ายาอายุวัฒนะนี้คุณมีเหลืออีกไหม ถ้าหากมีอาจารย์เย่ได้โปรดมอบยาเม็ดที่เหลือให้ ผมยินยอมจ่ายเงินสดห้าร้อยล้านหยวน บทที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คนที่อยู่ในเหตุการณ์ล้วนแต่ไม่มีใครคิดถึง เมื่อกี้ยังเพิ่งด่าทอเย่เฉินกันอยู่เลย แม้แต่อู่ตงไห่ที่กดดันคุณท่านส่งให้พูดอธิบาย แต่ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แม้แต่อู่ฉินเองก็ยังตกตะลึงจนตาค้าง เขาโพงพูดออกมาโดยไม่รู้ตัว พ่อ พ่อจะเกรงใจไอ้ลูกเขยที่ตกถังข้าวสารคนนี้ขนาดนี้ทำไมกัน พ่อลืมไปแล้วเหรอ เมื่อกี้ตอนที่เขาอยู่ข้างนอก ยังว่าครอบครัวของเราเป็นขยะนะ อู่ตงไห่พูดออกไป ไอ้ลูกชั่ว หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ คำพูดเหล่านี้ อู่ตงไห่ไม่สามารถพูดต่อหน้าผู้คนมากมายขนาดนี้ได้ แต่ว่าเขาคำรามอยู่ในใจแล้ว แกมันไอ้สารเลว จะรู้เรื่องอะไรล่ะ แกอายุยังน้อย ยี่สิบกว่าปี เป็นช่วงที่ถึงจุดสุดยอดของร่างกาย แกสามารถร้องเพลงได้ทุกคืน ดื่มเหล้าได้ทุกวัน เข้านอนตีสาม ตื่นเก้าโมงเช้า ไม่นอนทั้งคืน แต่ฉันไม่สามารถทำแบบนี้ได้ สภาพของแกในตอนนี้ก็คือคนที่กินดีอยู่ดี ไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่อดอยากหรอก วันๆแกกินอาหารที่อุดมสมบูรณ์ไม่มีทางเข้าใจเลยคนที่ไม่ได้กินข้าวสามวันทำไมจะต้องยอมก้มหัวให้ผู้ที่อยู่เหนือกว่าเพื่อเงินอันน้อยนิด นั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่เคยลิ้มรสความรู้สึกหิวเลยแกไม่รู้หรอกความหิวแบบนั้นจะมีความรู้สึกเช่นใดวิงเวียนศีรษะแขนขาไร้เรี่ยวแรงหายใจไม่สม่ำเสมอแกไม่มีทางได้สัมผัสมันเลย บางคนถึงกับยอมคุกเข่าเพื่อขอซาลาเปาสำหรับอู่ตงไห่แล้วแม้ว่ายังไม่ได้เข้าสู่ช่วงวัยชราจริงๆแต่ร่างกายก็แย่กว่าตอนวัยรุ่นมากอย่างแน่นอนเขามีเงินมีตำแหน่งมีอำนาจแต่กลับไม่ได้อ่อนเยาว์แล้วดังนั้นเขาเห็นคุณท่านส่งเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากอย่างนี้ในใจลึกๆเกิดความหิวโหยหาอย่างไม่อาจเทียบเทียมได้อย่าว่าแต่ซื้อยาวิเศษนี้ด้วยราคาห้าร้อยล้านเลยแม้ว่า ห้าพัน ล้านขบเคี้ยวฟันซื้ออย่างไม่เสียดายเงิน หลังจากที่อูฉินโดนพ่อดุท่าทางก็เปลี่ยนเป็นแย่มาก แต่ว่าเขากลับไม่กล้าพูดเอ่ยปากต่อต้านพ่ออีกเพราะเขารู้จักนิสัยของอู่ตงไห่ถ้าตัวเองขืนพูดมากอีกหน่อยอาจจะถูกทุบตีต่อหน้าสาธารณชนเมื่ออู่ฉินรู้สึกหงุดหงิดอยากจะหลบหนีไป อู่ตงไห่เห็นว่าเย่เฉินไม่ตอบสนองข้อเสนอของตัวเองรีบกล่าวตำหนิอู่ฉินที่กำลังจะถอยหนีทันทีไอ้สารเลวยังไม่รีบเข้ามาขอโทษอาจารย์เย่อีกแววตาของอู่ฉินตกตะลึงอย่างไม่อาจเทียบเทียมได้พูดออกไปโดยไม่รู้ตัวว่าพ่อพ่อให้ผมขอโทษเขาเหรอ อู่ตงไห่พูดตะคอกอย่างเย็นชาใช่เข้ามาขอโทษอาจารย์เย่เดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะไม่ให้อภัยแก อู่ฉินที่อยู่ภายใต้การจับตามองของผู้คนมากมายถูกพ่อของตัวเองสั่งและตำหนิอย่างนี้ในใจลึกๆอยากจะตายไปเลยโดยเฉพาะช่วงวันทิ้งก็เห็นตัวเองอีกทั้งสายตาของเธอดูเหมือนจะเป็นการเยาะเย้ยและขบขันทำให้อู่ฉินอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออกในเวลานี้จริงๆแล้วเขาค่อนข้างที่จะทนไม่ไหวแล้วโพ่งพูดออกไป พ่อต่อให้พ่อตีฉันให้ตายฉันก็ไม่สามารถขอโทษไอ้คนจนๆคนนี้หรอกนะ พูดจบเขาก็หมุนตัวเดินออกไปข้างนอกอู่ตงไห่เห็นสถานการณ์เป็นเช่นนี้ก็โมโหอย่างมากเลยทีเดียวลูกชายของตัวเองข้อบกพร่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการไม่รู้จักกาลเทศะแม้ว่าคุณจะเป็นมหาเศรษฐีบางครั้งควรจะอ่อนน้อมถ่อมตนก็จำเป็นต้องอ่อนน้อมถ่อมตน หากควรคุกเข่าก็จำเป็นต้องคุกเข่า ยาอายุวัฒนะนี้หากตัวเองไม่เคยเห็นมาก่อนก็ช่างเถอะในเมื่อเห็นแล้วก็จะพลาดไม่ได้ถ้าหากพลาดไปคงจะเสียใจไปทั้งชีวิต เผชิญหน้ากับเหตุการณ์แบบนี้ศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย จะอะไรกันล่ะ ตอนที่เขาเตรียมจะเรียกอูฉินนั้นเย่เฉินไม่ได้พูดจาอะไรเลยยิ้มพร้อมพูดว่า ประธานอูในเมื่อคุณชายอูไม่พอใจคุณก็ไม่ต้องไปบังคับเขาให้ลำบากใจหรอกดังที่กล่าวว่าการกระทำอะไรโดยฝืนมักได้ผลลัพธ์ไม่ดี บังคับให้เขาขอโทษไม่ได้มีความหมายอะไร พูดจบเขาก็ไม่สนใจอู่ตงไห่อีกหันไปพูดกับคุณท่านซ่งว่าคุณท่านซ่งยาอายุวัฒนะอย่างน้อยก็สามารถยืดอายุคุณได้สิบกว่าปีอยากจะมีอายุถึงร้อยปีได้อย่างสบายๆหวังว่าเมื่อคุณฉลองอายุครบรอบหนึ่งร้อยปี อย่าลืมเชิญผมด้วยนะ เมื่อคุณท่านซ่งได้ยินประโยคนี้น้ำตาคลอเบ้าโดยความซาบซึ้งคุกเข่าลงกับพื้นดังฟุบ ด้วยความจริงใจ ชงจี้ขอก้มแสดงความเคารพบุญคุณของอาจารย์เย่อีกครั้งบุญคุณของอาจารย์เย่จะไม่ลืมไปตลอดชีวิต เย่เฉินยิ้มพร้อมพยักหน้าพูดอย่างเนิบเนิบหนึ่งประโยคว่า ขอบคุณแค่ฉันคนเดียวไม่ได้หรอกต้องขอบคุณวันถิงหลานสาวที่แสนดีของคุณด้วยถ้าไม่ใช่เพราะเธอฉันก็คงไม่รู้จักตระกูลชง ของพวกคุณหรอก ยิ่งไม่มีทางที่จะมอบยาอายุวัฒนะที่ล้ำค่าเช่นนี้ให้อย่างแน่นอนดังนั้นอย่าปฏิบัติต่อเธออย่างไม่ยุติธรรมนะ ประโยคนี้ ทำให้ช่งวันถิงสั่นคลอนไปทั้งตัว ในใจของเธอรู้ดีว่าเย่เฉินกำลังมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับตัวเองเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ขนาดที่ว่าสามารถทำให้ตัวเองสืบทอดทายาทตระกูลซ่งได้บทที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่เธอมองไปที่เย่เฉินอย่างซาบซึ้งความรู้สึกที่มีต่อเขายิ่งระอุขึ้นอีก เธอถึงขั้นรู้สึกว่าบุญคุณที่เย่เฉินมีต่อตัวเองเพียงพอที่จะเอาชีวิตของตัวเองชดใช้คืนแล้ว เมื่อช่วงลงวีได้ยินคำพูดนี้ในใจก็คับแค้นมากเขาไม่พอใจ เขาไม่พอใจที่เย่เฉินยุ่งเรื่องชาวบ้านเยอะเกินไปไม่พอใจที่เขาต่ออายุคุณท่านซ่งและยิ่งไม่พอใจที่เขายกคุณงามความดีให้กับช่องวันถิงแต่ว่า แต่ว่าแต่เขาไม่กล้าแสดงความขุ่นเคืองในใจเลยได้แม้แต่น้อยทำได้เพียงกระเฮี้ยนกระหือรือในใจ ในเวลานี้คุณท่านซ่งพยักหน้าอย่างหนักพูดด้วยความจริงใจ ชงจี้จะต้องจดจำคำเตือนของอาจารย์เย่ไว้นะ พูดจบเขาก็เอนตัวลงไป คุกเข่าเคาะหัวคำนับแสดงความเคารพอีกครั้ง คุณท่านส่งคุกเข่าเคาะหัวคำนับแสดงความเคารพสองครั้ง เย่เฉินมีโอกาสที่จะหยุดเขาไว้ได้ แต่เย่เฉินกลับว่าไม่ทำแบบนี้ เหตุผลง่ายๆในตอนนั้นก็เพราะเย่เฉินคิดว่า เขาควรคุกเข่าเคาะหัวคำนับแสดงความเคารพ ตัวเองมอบการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ให้กับเขา ทำให้เขามีอายุเพิ่มขึ้นอีกสิบปี การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ อย่าพูดว่าคุกเข่าเคาะหัวคำนับแสดงความเคารพให้กับตัวเองสองครั้งเลย แม้ว่าต่อไปจะคุกเข่าเคาะหัวคำนับแสดงความเคารพวันละสองครั้งกับเขา ก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงอะไร คนธรรมดาที่ศรัทธาในเทพ สามหมอบเก้ากราบต่อหน้าเทพเจ้าทุกวัน เทพเจ้าสามารถเพิ่มอายุไขให้เขาอีกสิบปีไหม ไม่มีทางทำได้ เทพเจ้าทำไม่ได้ แต่ตัวเองทำได้ ดังนั้นการที่เขาได้รับการคุกเข่าเคาะหัวสองครั้งเพื่อแสดงความเคารพจากคุณท่านซ่งนั้น เป็นสิ่งที่เห็นสมควรอยู่แล้ว เมื่อลูกหลานตระกูลซ่งเห็นเช่นนี้ ต่างก็เดินก้าวขึ้นมาข้างหน้า นำหน้ามาด้วยซ่งเทียนหมิงลูกชายคนโตของคุณท่านซ่ง และตามมาด้วยลูกคนที่สามคนที่สี่ พี่น้องทั้งสามคนเดินมายังข้างหน้า คุกเข่าข้างหลังคุณท่านซ่งทันที ซ่งเทียนหมิงสองมือยกขึ้น พูดเสียงดังว่า ขอบคุณอาจารย์เย่ที่มอบโอกาสนี้ให้พ่อของผม ช่งเทียนหมิง ช่งเทียนหมิงลูกชายคนโตของตระกูลซ่งก้มหัวแสดงความเคารพอาจารย์เย่ พูดจบเขาก็เคาะหัวแสดงความเคารพหนึ่งครั้ง ค้างไว้นานโดยไม่ยกขึ้นมา น้องคนที่สามและคนที่สี่ของเขาก็หัดทำแบบเดียวกัน ต่างก็ก้มหัวแสดงความเคารพ ช่วงลงวีและช่วงวันถิงก็รีบก้าวตามไปข้างหน้าคุกเข่าลงที่หลังเขาทั้งสามคน ในใจของช่วงลงวีเกียดแค้นอย่างมาก แต่ยังตะโกนเสียงสูงด้วยสีหน้าที่จริงใจว่า ขอบคุณอาจารย์เย่ที่มอบโอกาสเช่นนี้ให้คุณปู่ช่วงลงวีหลานชายคนโตของตระกูลซ่งก้มหัวแสดงความเคารพอาจารย์เย่ ช่วงวันถิงมองไปยังเย่เฉินด้วยสายตาที่ลึกซึ้งแวบหนึ่ง สายตาค่อนข้างซับซ้อน มีความรู้สึก มีความศรัทธา มีความเลื่อมใส และมีความเกรงกลัว หลังจากนั้น เธอก็คุกเข่าลงกับพื้น พูดกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะว่า ขอบคุณอาจารย์เย่ที่มอบโอกาสนี้ให้กับคุณปู่ของฉัน ช่องวันถิง หลานสาวคนโตตระกูลซ่ง ก้มหัวแสดงความเคารพอาจารย์เย่ ส่วนบรรดาหลานชายตัวน้อย หลานสาวตัวน้อยที่เหลือก็เรียนรู้ทำตามด้านหลัง ต่างก็คุกเข่าก้มหัวแสดงความเคารพ วันนี้คุณท่านซ่งมีอายุครบ แปดสิบ ปีเต็มแล้ว เดิมทีเขาควรจะนั่งอยู่ตำแหน่งหลัก รับการอวยพรและน้อมกราบของลูกๆหลานๆตระกูลตัวเอง ตอนนี้เด็กๆทุกคนที่ใช้นามสกุลซ่งทั้งหมด คุณท่านซ่งที่อายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป หลานอายุน้อยสุดก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี ขอเพียงนามสกุลซ่งทั้งหมดล้วนแต่คุกเข่า หันหน้าไปทางเย่เฉินด้วยใบหน้าที่เงียบสงบ ก้มหัวแล้วเคาะหัวแสดงความเคารพอย่างจริงใจจนไม่อาจเทียบได้ ภาพฉากนี้ทำให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างก็ตกตะลึงจนตาค้าง นี่เป็นตระกูลอันดับหนึ่งในจิ้นหลิงนะ ตอนนี้คนทั้งตระกูลล้วนแต่คุกเข่าเคาะหัวแสดงความเคารพให้กับอาจารย์เย่ที่ยังเป็นวัยรุ่น แต่ว่าคนในเหตุการณ์ไม่มีใครรู้สึกเลยว่าการคุกเข่าของคนทั้งตระกูลนี้เป็นความอัปยศ ในทางกลับกันในใจของพวกเขาล้วนแต่มีความอิจฉาถึงขนาดริษยาอย่างมาก ทำไมล่ะ ทำไมโอกาสดีๆอย่างนี้ไม่ตกลงมากับตัวเองบ้าง บทที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า อู่ตงไห่เริ่มเกิดความอิจฉาริษยาต่อคุณท่านซ่งอย่างรุนแรงขึ้นแล้ว ถ้ารู้ว่ายาเม็ดนี้มีความวิเศษมากขนาดนี้ แม้ว่าตัวเองจะต้องฉกชิงต่อหน้าสาธารณะ ก็จะแย่งมาอยู่ในมือของตนให้ได้ เพียงแค่น่าเสียดายตัวเองมีตาหามีแววไม่ ทำให้เย่เฉินเกิดความขุ่นเคืองแล้ว ก่อนหน้านี้ที่ตัวเองอยากจะฆ่าเย่เฉินให้ตายเพื่อให้ลูกชายของตัวเองตามจีบช่วงหวันถิงได้ง่ายขึ้น แต่ภายหลังเขาคิดว่าอยากจะเอายาอายุวัฒนะจากมือของเย่เฉิน ส่วนในอนาคตลูกชายจะแต่งงานกับใคร คำถามนี้เมื่อเผชิญหน้ากับยาอายุวัฒนะก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแล้ว ดังนั้นเขาใช้โอกาสช่วงที่คนของตระกูลซ่งคุกเข่าลง แยกตัวออกมาจากวิลล่าตระกูลซ่ง เตรียมที่จะพาอู่ฉินที่ใบหน้ามีแต่ความเกลียดแค้นกลับมา อู่ฉินพูดด้วยความโมโหว่า พ่อคุณให้ผมกลับไปทำไม ให้ผมกลับไปขอโทษไอ้เศษสวะนั่นเหรอ ใช่แล้ว อู่ตงไห่พูดด้วยน้ำเสียงที่รุนแรงว่า ขอโทษไปก่อน ถ้าหากว่าขอโทษแล้วยังไม่ได้ผล ก็ค่อยนั่งคุกเข่าขอโทษ หากว่าคุกเข่าขอโทษแล้วยังไม่ได้ผลอีก ก็เคาะหัวเพื่อเป็นการขอโทษ สรุปแล้วจะต้องทำให้เขาหายโกรธ มีสิทธิ์อะไร อูชินระเบิดออกมาทันที ให้ผมเคาะหัวเพื่อเป็นการขอโทษเขางั้นเหรอ งั้นพ่อฆ่าผมให้ตายเลยยังจะดีสักกว่า คุณจะไปดูออกหรือว่าชงวันทิ้งชอบเขา ถ้าหากยอมรับผิดเคาะหัวเพื่อเป็นการขอโทษเขา งั้นผมก็ไม่มีโอกาสจะตามจีบชงวันทิ้งแล้ว อูตงไห่พูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ตอนนี้สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่าแกจะได้แต่งงานกับชงวันทิ้งหรือไม่ แต่เป็นฉันที่สามารถเอายาอายุวัฒนะของเย่เฉินมาได้หรือไม่ต่างหาก อูฉินพูดออกไปว่า พ่อ คุณอายุยังน้อยอยากจะได้ของเล่นนั้นไปทำไม อายุยังน้อย อูตงไห่หัวเราะเยาะตัวเอง <laughs> เอ่ยพูดออกไป ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม จะต้องเอายาอายุวัฒนะที่อยู่ในมือของเย่เฉินมาให้ได้ ตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเรื่องนี้อีกแล้ว อูฉินโกรธจนเบ้าตาแทบแตก พ่อ คุณลืมแผนของผมไปแล้วเหรอ วันนี้จะฆ่าหงฮา พรุ่งนี้ฆ่าเย่เฉิน เพราะยาอายุวัฒนะนั่นทำให้คุณไม่สนใจอะไรแล้วทั้งนั้นเหรอ อูตงไห่จ้องมองเขาพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่า ทำไมแกถึงไม่เข้าใจอะไรสักนิด ถ้าเย่เฉินเป็นภูเขาที่บดบังหน้าของเราไว้ งั้นเราก็ต้องระเบิดให้มันราบคาบ แต่ว่าตอนนี้ภูเขาสมบัติมีค่าอยู่ แกจะระเบิดให้มันราบคาบอย่างนี้เหรอ อูฉินถามออกไปอย่างไม่รู้ตัว พ่อคุณหมายความว่า สีหน้าของอูตงไห่สาดส่องความโหดเหี้ยมออกมา พูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นว่า ขุดสมบัติในภูเขาออกมาก่อน แล้วค่อยระเบิดให้ราบคาบ นี่ถึงเป็นวิธีที่คนฉลาดเลือกทำกัน เมื่อฟังคำพูดนี้แล้ว สีหน้าของอูฉินมีความสุข พูดออกไป พ่อคุณหมายความว่า เอายาอายุวัฒนะมาให้ได้ก่อน แล้วค่อยฆ่าเย่เฉินทิ้งใช่ไหม ใช่ อูตงไห่พูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น เมื่อกี้เย่เฉินก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอ เขาได้รับยาอายุวัฒนะนี้โดยบังเอิญ ในเมื่อเขามอบยาให้ชงจีโดยไม่เสียดาย งั้นก็พิสูจน์ได้ว่า ที่ตัวเขายังมียาเหลืออยู่ ไม่อย่างนั้น ถ้าเปลี่ยนเป็นใครอื่น ก็คงไม่มีใครเอายาที่เหลือแค่เม็ดเดียวมอบให้คนอื่นหรอกนะ พูดถึงตรงนี้ อูตงไห่พูดเสียงเหิมออกมา พูดด้วยใบหน้าที่แน่วแน่ ฉันเดาว่าในตัวของเย่เฉิน อย่างน้อยจะต้องมียาอายุวัฒนะนะสามเม็ด ถ้าสามารถเอามาครอบครองได้ รับรองตระกูลอูของฉัน อายุเป็นร้อยปี อูฉินรีบเอ่ยถาม งั้นหลังจากได้รับเม็ดยาอายุวัฒนะแล้ว ยังจะทำแผนหรือเปล่า ข้าหงฮา ข้าเย่เฉินทิ้งซะ แน่นอน อูตงไห่พูดด้วยสีหน้าที่จมลงว่า ไม่เพียงแต่แค่พวกเขาทุกคนในจินหลิงที่ยืนอยู่ฝั่งเย่เฉิน ฉันจะฆ่าทิ้งทีละคนทีละคน รวมถึงชงจี้ตาเท่าสารเลวนี่ แม่งเอ้ยไม่น่าล่ะ ไอ้ตาเท่านี้แม้แต่หน้าของฉันก็ไม่ไว้ ที่แท้ก็เจอของมีค่าที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้บนตัวเย่เฉินนี่เอง อูชินถามด้วยความอยากรู้ พ่อ คุณจะลงมือจัดการตระกูลซ่ง อูตงไห่พยักหน้า มองดูรอบๆด้านจนแน่ใจว่าไม่มีใคร ถึงจะพูดอย่างจริงจัง คิดจะหาวิธีเอายาอายุวัฒนะมาให้ได้ก่อน แล้วค่อยฆ่าหงฮาเย่เฉินทิ้งซะ ถึงตอนนั้น ฉันจะให้หนทางมีชีวิตรอดแก่ตระกูลซ่ง ให้พวกเขาส่งตัวชงวันถิงแต่งงานกับแกอย่างเชื่อฟัง ถ้าหากถึงตอนนั้นเขายังมองข้ามความหวังดีอีก ก็อย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจก็แล้วกัน พูดจบอู้ตงไห่ก็พูดอีกครั้ง แต่ว่าก่อนอื่นแกจะต้องเชื่อฟังคำสั่งฉัน ห้ามทำโดยใช้อารมณ์เด็ดขาด
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ